สวัสดีครับพี่เป้ง วันนี้ ผมแล้วก็น้องๆครับน้องตั้มน้องสน มาอัดเพลงที่พวกเราแต่งแล้วพวกเราเรียบเรียงให้พี่เป้งนะครับ ซึ่งเพลง ทุกคำพูดในนี้ครับมันคือสิ่งที่ผมได้เคยคุยกับพี่ไว้ แล้วพี่ก็ถ่ายทอดออกมาให้ผมจน ผมและน้องๆช่วยกันสร้างเป็นเพลงนี้ขึ้นมา อยากให้พี่เป้ง สู้ต่อ แล้วก็ กลับมาทำโค้ชมี ให้เด็กไทยทั้งประเทศต่อไปครับ
ครับพี่เป้งสนนะครับพี่เป้งก็ถ้าพี่เป้งจำได้นะครับ เราสนิทกันเนี่ยตอนที่ไปซ้อมที่เพชรบุรีเนาะที่พี่เป็นโค้ชแล้วก็ไปแข่งปุ้มปุ้ย จน โอ้โหเราก็ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะครับพี่ก็เป็นเหมือนทั้งโค้ชในสนามและนอกสนามให้ผมเนาะเป็นเหมือนไอดอลนะในการที่แบบว่าทำตัวให้เป็นนักกีฬาที่ดีแล้วก็ประพฤติ เป็นคนที่ดีในสังคมฮะก็ จนสุดท้ายก็ได้กลับมามี 20 วันที่เราทำโปรเจกต์กันก็เป็นความทรงจำที่ดีมากๆสำหรับผมนะครับก็ เป็นกำลังใจพี่เป้งเสมอครับ จากสนครับน้องรักพี่เป้งครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่เป้งน้องตั้มนะครับ พี่เป้ง ก็ต่อสู้อยู่นะครับพี่เป้งเป็นคนสอนให้ผมเนี่ย สู้ตอนที่เป็นนักกีฬานะครับ ผมก็ได้พี่เป็น ไอดอลได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผมอยู่เสมอนะครับพี่เป็นพี่ชายที่ สุดยอดมากๆผม รู้สึกคิดถึงนะครับแล้วก็ อยากให้พี่กลับมาสอนผมเหมือนวันก่อนๆอีกนะครับ ก็ขอให้พี่สู้สู้ต่อไปนะครับผมก็จะอธิษฐานเผื่อพี่อยู่เสมอ แล้วก็ผมเชื่อว่าจะได้มีสักวันที่เราได้เจอกันแน่นอนครับพี่ รักพี่นะครับพี่
พี่ชายคนนี้ คนที่เต็มเปี่ยมด้วยความฝัน เขารักในกีฬาแบดมินตัน ในทุกวัน เขาจะคอยมอบความสุขและความรู้ดีๆทุกคน
ไม่คาดหวัง การให้เป็นดังปณิธาน ความรู้ที่สั่งสมมานาน มอบให้วงการแบดไทย ฝากไว้ชื่อโค้ชมี if you can
แต่ทำไม ฟ้าวันนี้ดูช่างโหดร้าย ฝันของพี่ชายต้องหยุดพักมันเอาไว้ แต่ฉันขอวิงวอนสักอย่างจะได้ไหม อยากจะขอให้ความดีที่พี่ได้ทำที่มีคุณค่าน่าจดจำให้มันกลับคืนย้อนไป เป็นพันล้านเท่า ให้มีความสุขเจอแต่รอยยิ้มจากนี้ไม่มีทุกข์ใดส่งความรักมอบให้พี่ชายของเรา แต่ทำไม ฟ้าวันนี้ดูช่างโหดร้าย ฝันของพี่ชายต้องหยุดพักมันเอาไว้ แต่ฉันขอวิงวอนสักอย่างจะได้ไหม อยากจะขอให้ความดีที่พี่ได้ทำที่มีคุณค่าน่าจดจำให้มันกลับคืนย้อนไป เป็นพันล้านเท่า ให้มีความสุขเจอแต่รอยยิ้ม จากนี้ไม่มีทุกข์ใดส่งความรักมอบให้พี่ชายของเรา นานานา นา ให้มีความสุขเจอแต่รอยยิ้ม จากนี้ไม่มีทุกข์ใดส่งความรักมอบให้พี่ชายนิรันดร์